สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุธและเพื่อนนะครับ ในไลฟ์นี้นำพาท่านมาทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องราวใหม่ที่ มีความสำคัญแล้วก็หลายๆท่านที่ต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้ เพื่อที่จะเป็นความรู้เป็นทักษะเป็นประสบการณ์ที่นำไปปรับใช้ในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารของ หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องที่เกี่ยวกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และก็วิธีการเกี่ยวกับการอนุญาต ตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ฉบับที่ สอง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนที่เข้าไปดูในเนื้อหาเข้าไปดูในระเบียบฉบับนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีไรใหม่ๆมีข้อมูลใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในครั้งนี้ รวมไปถึง ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นฉบับที่สองเนี่ยได้ด้วยการเลื่อนลงมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็พี่ก็จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ข้างล่าง ในระเบียบฉบับนี้นะครับ มีเนื้อหาสาระก็คือเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับ หลักเกณฑ์และก็วิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้นะครับได้ไปเพิ่มคำนิยามคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อท้ายคำว่าแหล่งที่ดินแหล่งดินลูกรัง ในข้อ สี่ ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดินพอศสองพันห้าร้อยสิบสาม ความก็จะเป็นแบบนี้ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้นะครับ คำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้หมายถึง เทศบาล อบต กรุงเทพ เมืองพัทยา และ หมายความรวมถึงส่วนราชการท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้น แต่ไม่รวมถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นกฎหมายฉบับนี้นะครับไม่ได้ไป ให้คำนิยามไปรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในข้อที่สองครับ ให้ไปยกเลิกความในข้อหกแห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และก็วิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดินพอศสองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ให้ใช้ความต่อไปนี้แทนครับ ในเรื่องของคณะกรรมการก็จะมีตัวแทนของเรียกว่าเป็นผู้แทนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็ ในข้อที่สามของระเบียบฉบับนี้เนี่ยได้ไปยกเลิกความในข้อแปด ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามแล้วก็ให้ใช้ความต่อไปนี้ คณะกรรมการประจำจังหวัดนะครับก็จะมีท้องถิ่นจังหวัดครับเป็นกรรมการครับตามข้อที่สี่ตรงนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่อนุญาตใช้ประโยชน์เป็นกรรมการด้วยนะครับ ในกรณีที่ ยื่นขอใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงใดเนี่ย การขอใช้ประโยชน์อาจกระทบประชาชนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นเนี่ย คณะกรรมการอาจตั้งผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้ และในข้อสี่ครับให้เพิ่มความต่อไปนี้นะครับ ในหมวดที่สองทับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการขอใช้ประโยชน์ในที่ดิน ตามกฎหมายว่าด้วยเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดทับสอง ยี่สิบเอ็ดทับสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดทับสี่ ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาต ตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในหมวดที่ สองทับหนึ่ง ได้บอกไว้แบบนี้ครับว่าการขอใช้ประโยชน์ในที่ดินในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษที่ดินกฎหมายว่าด้วยเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ย ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง การขอใช้ประโยชน์ในที่ดินสำหรับโครงการตามกฎหมายว่าด้วยเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ แล้วก็มีการดำเนินการตามข้อ ยี่สิบเอ็ดทับสอง ยี่สิบเอ็ดทับสาม แล้วก็ให้ผู้มีอำนาจออกใบอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง นั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ การออกใบอนุญาต ได้ตามระยะเวลาที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินการ โครงการนั้น การยื่นคำขอ และก็การดำเนินการ ให้นำความในข้อสิบแล้วก็ข้อสิบเอ็ดข้อสิบสี่ แล้วก็ข้อสิบห้ามาใช้บังคับโดยอนุโลม ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง ในกรณีที่การขอใช้ประโยชน์ในที่ดินตามข้อ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ได้มีการฟังความคิดเห็นและก็การและข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนได้เสีย ประชาชน และชุมชน ที่เกี่ยวข้องหรือมีการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชนหรือชุมชนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและก็รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้ว ให้ถือว่าเป็นการรับฟังความคิดเห็นตามระเบียบนี้แล้ว ในกรณีที่ยังไม่มีการรับฟังความคิดเห็นตามวรรคหนึ่งนะครับผู้ขออนุญาตเนี่ยต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น และก็ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนได้เสีย ประชาชนและก็ชุมชนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทับสาม ในกรณีที่มีการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินต้องได้รับความเห็นชอบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อสิบวงเล็บหนึ่ง ในข้ององู หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่เสนอความเห็นกลับมา ภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่รับแจ้งเนี่ย ให้ถือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นไม่มีข้อขัดข้องในการให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดทับสี่ บอกว่า เมื่อใบอนุญาตสิ้นอายุ ยกเลิกใบอนุญาตหรือใบอนุญาตถูกเพิกถอนเนี่ย ให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด รวมทั้งทรัพย์อย่างอื่นอันติดอยู่กับที่ดินแปลงนั้น ภายในกำหนดระยะเวลาที่ผู้ออกใบอนุญาตกำหนด หากไม่มีการดำเนินการภายในกำหนดเวลาดังกล่าวเนี่ย ให้ผู้ออกใบอนุญาตมีอำนาจเข้าดำเนินการรื้อถอน โดยผู้ที่ได้รับอนุญาตต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย รวมทั้งค่าขาดประโยชน์ เว้นแต่ผู้ออกใบอนุญาตประสงค์จะใช้สิ่งปลูกสร้างหรือทรัพย์สินนั้นต่อไป ในข้อที่ห้าครับยกเลิกความในข้อยี่สิบสอง ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาต ตามประมวลกฎหมายที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามแล้วก็ให้ใช้ความต่อแบบนี้แทนครับ คำว่าที่ดินที่จะอนุญาตเนี่ยต้องเป็นที่ดินของรัฐนะครับ ซึ่งมีลักษณะหนึ่งก็คือที่ดินนั้นเนี่ยไม่ได้มีบุคคลใดมีสิทธิ์ครอบครอง สอง ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ราษฎรใช้ประโยชน์ร่วมกัน หากการอนุญาตไม่ขัดต่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันของราษฎรแล้วเนี่ย และได้ผ่านที่ประชุมการรับฟังความคิดเห็นจากราษฎรในพื้นที่ ผ่านสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งผู้มีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาตามกฎหมาย และประการที่สามครับ ที่ดินนั้นมีถูกเวนคืนสิทธิ์ในที่ดินให้แก่รัฐ หรือทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์ หรือปล่อยให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าจนตกเป็นของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดิน และบรรดาคำขออนุญาตซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการและขั้นตอนการปฏิบัติได้ดำเนินการไปแล้วก่อนระเบียบนี้ใช้บังคับอยู่มีผลสมบูรณ์เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับระเบียบฉบับนี้ ประกาศเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ในเนื้อหาสาระในระเบียบฉบับนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งรายละเอียดไปยัง พื้นที่ตามหนังสือว สี่สาม สี่หกลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเนื้อหาสาระก็เป็นเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตราตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปแล้วนะครับ ในเรื่องของการอนุญาตเนี่ยตรงนี้ครับ สาระอยู่ตรงนี้ ในเรื่องของการขออนุญาตที่ดินตาม หลักเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ที่ดินที่จะอนุญาตต้องเป็นที่ดินของรัฐและก็มีลักษณะที่ ไม่ได้มีบุคคลใดมีสิทธิ์ครอบครองนะครับ เราต้องก่อนที่จะไปอนุญาตนะต้องดูก่อนว่าที่ดินนั้นเป็นที่ดินของใครและใครมีเจ้าของอยู่หรือไม่ ถ้าท่านไปอนุญาตที่ดินที่มีคนอื่นเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อกฎหมายฉบับนี้ ต้องดูให้ดีครับ แล้วก็ที่ดินนั้นเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ราษฎรใช้ประโยชน์ร่วมกัน หากการอนุญาตไม่ขัดต่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันของราษฎรเนี่ยแล้วก็ผ่านการประชุมประชาคมหรือผ่านการแสดงความคิดเห็นของราษฎรแล้วก็ผ่านสภาของท้องถิ่นถ้าหากท่านอยู่ที่อบตก็ผ่านสภาอบตท่านอยู่เทศบาลก็ผ่านสภาเทศบาลท่านอยู่กทมก็ผ่านสภากทมอยู่พัทยาก็ผ่านสภาพัทยา ยกเว้นอบจครับไม่ได้มีบทบาทในเรื่องนี้ รวมทั้ง ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาตามกฎหมายเรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องที่สาธารณะอย่างเช่นในพระราชบัญญัติว่าด้วย พระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด และก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อย หกสิบ ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับคำนิยามของคำว่าที่สาธารณะสถานที่สาธารณะเนี่ย ก็ ทำความเข้าใจในกฎหมายที่มันเชื่อมสัมพันธ์กันด้วยนะครับ นี่คือสาระสำคัญในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการอนุญาตตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ เอาความรู้ในที่ได้จากการชมคลิปนี้เนี่ยไปเสริมทักษะเสริมประสบการณ์เพื่อเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาโดยการทดสอบสมรรถนะซึ่งท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบเกี่ยวกับข้อกฎหมายหลายประการครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าการ ติดตามช่องนี้เอาไว้เนื้อหาสาระดีๆเนี่ยจะเสริมทักษะเสริมประสบการณ์ให้กับท่านและท่านที่มีเป้าหมายชัดเจนไม่พลาดครับที่จะบรรลุตามเป้าหมายของท่านเมื่อกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ